สวัสดีครับ เราจะเล่นโหมดตำรวจกันนะครับ เราจะอยู่ในโหมด เอ สี่ ก็คือระดับง่าย ปานกลางและยาก ก็คือระดับ hard เราเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปลุยลุยลุย คือเราจะขุด อันเนี้ย ขุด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 
เออ
ต้องขุดหญ้า
ติดกันเต็มรถไฟครับ ช่วยมาก็ ลองทำตาม จินตนาการครับว่าถ้าทุกคนทำเหมือนกัน จะฮาดีนะเดี๋ยวได้ยืนอยู่ฝั่งซ้ายเดียว ตัวได้ เอาจริงๆมันพอจะทำได้แบบไม่น่าเกลียดนะก็ลองทำดูก็ พอไหวอยู่ไม่ได้ตลกขนาดนั้นแต่ทำได้ครับทุกคนดีกว่าไถมือถือคอบาไหล่แข็งไปนั่งปวดต่อที่แถวนี้
เรามุด
โอ้ย โอ้ยเสียงอู้อี้ว่ะ โอ้ยคอแหบแล้ว เสียงแหบอ่ะพี่อาร์ช่วยขนของขึ้นมาด้านบนให้หน่อย
นอนไม่ได้เหรอ
เจ็บคอ เฮ้ย เดี๋ยวขนสายชาร์จ iPad กับ iPad
โอ้โหนั่นเนี่ยว่าแล้วแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมสวัสดีครับ อ่ะเราเติมกัน energy เลย เอาเฮ้ยจะปิดประตูกลัว กรงทำไม อ่ะปิดกรง เปิดแล้วก็ อันนี้คือยังไม่มีของ ขุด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  เราต้องขุดให้ได้ลึก ผมมีสิบเก้าห่อ ขุดต่อครับ นอนนอนนอน คืนนี้เราต้องนอนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจะจับเรา นอนอยู่ครับคุณตำรวจ นี่ I have to ขุดอุโมงค์แล้วก็ออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อครับ สำหรับ เรียกว่าสยองขวัญเลยก็ได้ อุ้ยตำรวจมาแล้วนะ น้ำนะ สวัสดีครับ อยู่กับโชทินาชิโอทรี Roblox map Roblox Roblox map หนีออกจากคุก สามระดับ easy ปานกลางและ hard คือยากสุดๆ แบบไม่มีทางหนีได้ เลยครับ เดี๋ยวเราจะเล่นสองด่าน นั้นวัน ผมหยุดสามวันศุกร์ก็คือวันนี้ พรุ่งนี้และ วันอาทิตย์และแต่วันจันทร์ไปหาหมอ อังคารไปโรงเรียนวันพุธเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครับ มาช่วงเช้าก็ ลงมือทำเหมือนเดิม อ่ะพลังงานหมด อิว เจ็ดนาทีเฮีย สี่สิบวิ คืนที่สามแล้วคุณผู้ชม กับยี่สิบสี่ชู่เพื่อเอาไปแลกเช่นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นพลั่ว ระเบิดนิวเคลียร์ อีกเยอะแยะมากมายเขาจะหมุนเวียน กันขายไอเทมมาให้ผมแล้วผมมีหน้าที่ ขุดออกไปแค่นั้นแหละ ตายเฮียอ่ะ รู้แล้วไม่น่าเปิดประตูให้มันเลยโอ้ย อ่ะเอาใหม่คือเราต้องไม่เปิดประตู กฎก็คือห้ามเปิดประตูเด็ดขาด และต้องหนีละยามไป เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงคืนที่สามให้ได้ และจะไปคืนที่สี่ชัวร์ วันนี้ผมต้องผ่านอย่างน้อยสี่คืน อยู่ถึงคืนที่สามแล้วแม่งจะเปิดประตูตรงนี้อ่ะ โอ้ย แล้วคือก็ต้องเริ่มใหม่ เอ้ย เอาไปแลกก่อนช่างละเอาไปแลก เอาไป จังหวะนี้ต้องเอาไปแลกก่อน ขอแลกยังไงก็ได้มาหก ต้องการยี่สิบอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะสิบสอง ได้อยู่ พวด โอ้โหยี่สิบห้าอ่ะได้ได้ ไม่มีปัญหามามา คือเราห้ามเปิดประตู คือเราห้ามเปิดประตูเลย ให้เราเอาของไปขาย เซล วิสี่ เชี่ย อ่ะเอาไปว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อ ผมมาขอไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคืนนะครับ บ๊ายบาย see you next time goodbye บ๊ายบายครับเฮ้ยครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะ